สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ รถไถรถแทรกเตอร์ทุกท่านค่ะ วันนี้น้องแป้งจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมรถ หกหกสี่ศูนย์ New Holland ค่ะ เป็นรถขายตามสภาพนะคะ จะมีการเช็คระบบให้เป็นบางส่วนค่ะ
โอเคเนาะเช็คบางส่วนเนาะ
มี ใช่ค่ะ มีการเช็คระบบเกียร์ ระบบเฟืองท้าย ปั๊มแดง ซีลล้อหลังสองข้างให้ค่ะ แล้วก็น้ำมันสามถังค่ะ น้ำมันไฮดรอลิกค่ะ
อ๋อเป็นรถแทรกเตอร์หกหกสี่ศูนย์
ใช่ค่ะ
ตัวนิวฮอลแลนด์
ใช่ค่ะ
เพลาเดียวเนาะเป็นขายตามสภาพน้องแป้งเนาะ
ใช่ค่ะเพลาเดียว ใช่
มีการเช็คบางส่วน
ใช่ เช็คให้เป็นบางส่วนค่ะ
ก็จะมีเช็คระบบเกียร์ให้ใหม่ เช็คระบบเฟืองท้ายให้ใหม่
ค่ะ
เช็คระบบซีลล้อหลังสองข้างให้ใหม่
ใช่ค่ะ
เช็คระบบปั๊มแดงใหม่ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่เนาะกรองเครื่องใหม่เช็ควาล์วใหม่
ใช่
กรองโซล่ากรองไฮดรอลิกใหม่ โอเคคันนี้เป็นขายตามสภาพ
ขายตามสภาพค่ะ ในราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ มีเล่มเอกสารทะเบียนพร้อมโอนให้ค่ะ
โอ้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็ มีเอกสารเล่มเต็มพร้อมโอน
ใช่
ยางหน้าก็ถือว่าสวยใช้ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ยังสวยอยู่เลยค่ะ
ยางสวยอยู่เลยยางหลังก็ยางแจ่มยังสวยเลย เนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ ยังหลัง
ยางหลังซูเปอร์สโตนยังใหม่ๆอยู่เลย
ยังใหม่ๆใช่
คันนี้ท่านใดอยากจะสั่งสั่งจองก็
ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ค่ะ
เพราะว่าเราจะใช้การเช็คนี่ประมาณสิบกว่าวัน เนาะน้องแป้งเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาเช็คนี่ประมาณสิบกว่าวันก็ถ้าท่านใดอยากสนใจอยากสั่งจองก็โทรมาเบอร์นี้
ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ